บอกว่าเห็นทีจะต้องยุติการเยือนต่างประเทศแล้ว เพื่อที่จะหารือในเรื่องนี้อย่างแข็งกร้าวกับสภาคองเกรสนะคะ โดยในประเด็นดังกล่าวค่ะทางด้านของประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐระบุถึงการเตรียมการยกเลิกการเดินทางเข้าร่วมการประชุมสุดยอดกลุ่ม จี เจ็ด ที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งจะรวมไปถึงการเดินทางเยือนออสเตรเลียและปาปัวนิวกินีด้วยถ้าหากว่ามีความจำเป็น เนื่องจากช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาสำคัญเหลืออีกเพียงแค่ สาม สัปดาห์เท่านั้น ที่สหรัฐอเมริกาจะเผชิญการผิดนัดชำระหนี้ครั้งประวัติศาสตร์ จึงจำเป็นที่จะต้องอยู่ที่กรุงวอชิงตันเพื่อเจรจาเรื่องของการเพิ่มเพดานหนี้ โดยเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะทางด้านของประธานาธิบดีโจไบเดนได้ร่วมประชุมกับแกนนำสภาคองเกรส คุณเควินแมคคาร์ธีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐและเจ้าหน้าที่รายอื่นๆที่ทำเนียบขาว แต่ปรากฏว่าการหารือในครั้งนี้ไม่สามารถบรรลุข้อตกลงได้ เตรียมการที่จะกลับมาเจรจากันอีกครั้งในวันศุกร์นี้นะคะ ซึ่งเดิมทีเนี่ยถ้าหากว่าพูดถึงวาระการประชุมสำคัญ ทางด้านของสำนักข่าวบลูมเบิร์กก็รวบรวมมาระบุบอกว่า ทางด้านของประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นมีกำหนดเดินทางไปเยือนเมืองฮิโรชิมาที่ญี่ปุ่น เพื่อประชุมสุดยอดผู้นำกลุ่ม จี เจ็ด ในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ โดยจะหารือกันเกี่ยวกับเรื่องของสงครามในยูเครน รวมไปถึงความมั่นคงของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ในขณะเดียวกันก็เตรียมเดินทางไปยังปาปัวนิวกินี เพื่อประชุมกับบรรดาประเทศผู้นำในเกาะแปซิฟิก และก็เดินทางไปเยือนออสเตรเลียค่ะ เพื่อประชุมร่วมกับกลุ่มควอดนะคะ ซึ่งในครั้งนี้น่าจะมีโอกาสได้พบกับคุณฟูมิโอคิชิดะนายกรัฐมนตรีจากญี่ปุ่น คุณนเรนทราโมดี นายกรัฐมนตรีอินเดีย และคุณแอนโทนีอัลบาเนซี นายกรัฐมนตรีออสเตรเลีย ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นการประชุมแล้วก็จะมีการเดินทางกลับมาที่กรุงวอชิงตันค่ะ
ต้องบอกว่าคุณโจไบเดนเองอาจจะมองในเรื่องของเศรษฐกิจในประเทศเป็นหลักก่อนนะคะ ก่อนที่ตอนนี้จะเดินไปในเรื่องของเดินสายสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกันด้วยนะคะ
ค่ะ
อีกหนึ่งประเทศที่ต้องติดตามเกี่ยวกับ